สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกอ่องกันค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ กินได้อร่อยด้วย ของที่ต้องเตรียมมีพวกนี้ค่ะ มีมะเขือเทศ หอมแดง กระเทียม ผักชี เม็ดเกลือ และพริกไทยขาวกับหมูสับค่ะ อันดับแรกคือมะเขือเทศซอยเป็นเม็ดเล็กๆก่อนค่ะ มะเขือเทศเราต้องเลือกเป็นสีส้มๆหน่อยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวหน่อย มะเขือเทศหั่นเสร็จแล้ว เรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ พริกไทยขาวนิดนึง เกลือเม็ดนิดนึง ตำให้ละเอียดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่พริกแห้งเข้าไปตำเลยค่ะ ต่อไปเราใส่กระเทียมเข้าไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเหมือนกัน ต่อไปเพิ่มหอมแตงไทยเข้าไปค่ะ ตำให้ละเอียดและเข้ากันค่ะ ทุกอย่างตำเรียบร้อยแล้ว เราใส่กะปิสักช้อนหนึ่งเข้าไป คลุกให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายเราใส่หมูสับเข้าไปตำด้วยกันค่ะ ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเริ่มผัดกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันหมู ถ้าไม่มีน้ำมันหมูใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางมาผัด ถ้าใช้ไฟแรงเกินเดี๋ยวจะไหม้ ต่อไปเราใส่มะเขือเทศเข้าไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ผัดให้หอมๆ แล้วก็เราเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย ให้มันมีน้ำ มันจะอร่อยๆ พอเดือดแป๊บๆ แล้วก็เติมผงชูรสเข้าไปนิดนึง แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลย น่ากินมากๆ น้ำพริกอ่องเสร็จแล้ว เรามาปอกแตงกวากัน น้ำพริกอ่องกินกับแตงกวากับแคบหมู แล้วก็ผักสดอร่อยๆ น่ากินมากๆ โอเค หิวข้าวละ ไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ